เลขมาชัด แห่เจิมรถแก้บนไอ้ไข่วัดโปรยฝน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆของไอ้ไข่มานำเสนอท่านอีกแล้วนะคะ ถ้าท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เราจะมีข่าวสารเด็ดๆของไอ้ไข่มานำเสนอท่านทุกวันนะคะ ที่วัดโปรยฝนนะคะ บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักนะคะ คนเดินทางมาแก้บนไอ้ไข่กันอย่างเนืองแน่นนะคะ บางคนก็เอารถใหม่ป้ายแดงมาให้พระอาจารย์กุ๋ยเจิมให้นะคะ นี่เลยนะคะ บรรยากาศที่วัดโปรยฝนคลอง 11 ตำบลหนองสามวัง อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีนะคะ ประชาชนเยอะเลยนะคะ มาแก้บนแล้วก็มาขอโชคนะคะ บางคนก็นำน้ำแดงนำขนมเปี๊ยะชุดเด็กของเล่นแล้วก็นำประทัดที่สำคัญนะคะนำประทัดมาจุดแก้บนไอ้ไข่วัดโปรยฝนคลอง 11 กันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เช้าเป็นต้นมานะคะ เสียงประทัดนี่ดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่ววัดเลยนะคะ นายสำลิดโคเจริญนะคะ ชาวบ้านคลองสองจังหวัดปทุมธานีนะคะ เดินทางมาพร้อมครอบครัวนะคะ ได้นำเครื่องเซ่นไหว้พร้อมกับประทัดจำนวนหนึ่งมาจุดประทัดแก้บนนะคะ หลังจากเขาบอกว่าเขาขายบ้านได้นะคะ ขอไอ้ไข่ให้ขายบ้านได้ ปรากฏว่าขายได้จริงๆนะคะ โดยนายสำลิดกล่าวว่าได้บนบานศาลกล่าวต่อไอ้ไข่ที่วัดโปรยฝนนะคะ เอาไว้เมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะ ขอให้ขายบ้านได้โดยเร็วและจะนำประทัดมาจุดถวายให้ ปรากฏว่าผ่านไปแค่เดือนเดียว มีคนติดต่อมาซื้อบ้านของเขาเลยนะคะ และก็โอนเรียบร้อยแล้วจึงนำประทัดมาจุดถวายแก้บนไอ้ไข่นะคะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะเขาก็ประกาศขายบ้านไปทางโซเชียลแล้วก็ฝากขายบ้าน แต่ไม่มีใครสนใจเลยนะคะ ดังนั้นจึงเดินทางมาขอให้ไอ้ไข่ช่วยนะคะ เนื่องจากได้ยินกิตติศัพท์ของไอ้ไข่ที่วัดโปรยฝนนะคะ ซึ่งได้ยินมาว่าขออะไรก็ได้ขออะไรก็โดนประมาณนี้นะคะ สมหวังแทบทุกคนวันนี้ ตนเองสมหวังซึ่งก็เลยนำประทัดมาจุดแก้บนดังกล่าวนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะสำหรับประทัดที่คนเขาจุดแก้บนนะคะ นี่เลยนะคะ เลขประทัดชัดแจ๋วเลยนะคะ 32 กับ 174 นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คนเขาไปขอพรไอ้ไข่เขาจุดแก้บนนะคะ เลขประทัดนี่ 32 กับ 174 นะคะ นี่เลยนะคะ ขอให้ทุกท่านได้ขอให้ทุกท่านโดนนะคะ สวัสดีค่ะ